วันที่ 28 ตุลาคม 2568 ทีมสัตวแพทย์รายงานอาการลูกช้างป่าน้องข้าวต้มตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา พบว่าน้องข้าวต้มกินนมได้น้อยแต่เพิ่มขึ้นจากวันก่อน ทีมสัตวแพทย์ได้เสริมน้ำข้าวต้มเพื่อเพิ่มพลังงานและช่วยกระตุ้นการกินนม ปัสสาวะสีใส อุจจาระสีเหลือง จึงให้จุลินทรีย์ช่วยปรับสมดุลลำไส้ โดยช่วงบ่ายพบระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ ได้รับการแก้ไขจนกลับสู่ปกติ พร้อมทั้งให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำตลอดทั้งวัน แผลในช่องปากสะดือและอวัยวะเพศดีขึ้น แผลถลอกฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง ข้าวต้มมีกำลังดีขึ้น พยายามลุกขึ้นโดยมีทีมช่วยพยุง และทำกายภาพบำบัดอย่างสม่ำเสมอ ผลตรวจเลือดพบว่ามีภาวะโลหิตจาง เม็ดเลือดขาวต่ำ ค่าตับและโปรตีนในเลือดต่ำ ทีมสัตวแพทย์ยังคงดูแลใกล้ชิด และติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้น้องข้าวต้มฟื้นตัวอย่างแข็งแรงในเร็ววัน ขอขอบคุณการอัปเดตจากคุณหนูนากัญจนาศิลปอาชาด้วยค่ะ
อ้าว